โอเคฮะทุกคนคือวันนี้เนี่ยผมการมารีวิวสกิลของปลาสายหมอกฮะทุกคน ก็คือเป็นปลาที่แบบโคตรดีเลยไงทุกคนตอนนี้ที่ผมใช้นะ คือแบบไปตีบอสตามอีเวนต์ต่างๆเนี่ยคือดีมากเลยไงเพราะว่ามอนเนี่ยจะตีเราไม่เข้า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นสกิลที่แบบว่าหลอกล่อมอนไปตีตัวปลอมได้ด้วยทุกคนมันเป็นหมอเนาะจะเป็นยังไงก็ไปรับชมเลยดีกว่าทุกคนปะแต่ก่อนจะไปดูเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับทุกคนโอเคมาเลยกันเนาะมาคนท่าแรกก็คือเป็นการโจมตีธรรมดาก่อนตอนนี้ตีไป1 2 3แล้วก็สะบั้นหาง <laughs> สะบั้นหางทุกคนนะครับเป็นการม้วนตัวเนาะถือว่าทำให้เฟลมาดีนะทุกคน ไงถือว่าเท่ดีนะเต็ม10ให้ไหร่ก็คอมเมนต์บอกได้ทุกคนส่วนตีธรรมดาเนี่ยผมให้ประมาณ7เต็ม10เหมือนกันนะฮะทุกคนว่ามันเหมือนคล้ายๆปลาวารีนะแต่ว่าสีมันก็สวยกว่านิดนึงแหละท่าแรกคือท่าทะเลหมอกฮะทุกคนก็เป็นปลาหมอกกระบวนท่าที่5ทะเลหมอกตามชื่อเลยนะปลาหมอกกระบวนท่าที่5ทะเลหมอกชวับ ไปทุกคนจะเพิ่มความเร็วนะทุกคนแล้วจากนั้นมอนมันจะตีเราไม่ค่อยเข้าด้วยไงหรือเปล่าวะทำไมมันตีเราเข้าเนี่ยมันจะมีคำว่ามิสอยู่นะแต่ตอนที่ผมเอาไว้ตีบอสเนี่ยคือบอสมันตีเราไม่ค่อยเข้านะเพราะว่าเป็นหมอกไงถ้าเกิดผมเปิดโฟกัสเนี่ยมันตีผมไม่เข้าอยู่แล้วเห็นไหม เหมือนเราไปสายโลเกียทุกคนใน Blox Fruits อะนะมาฮะท่าที่2คือท่าท้องฟ้าแขวนทุกคนอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันคือกระบวนท่าที่เท่าไหร่นะแต่ลองใช้ดูก่อนปาโนเนมกระบวนท่าท้องฟ้าแขวน นี่ฮะเป็นการยิงคลื่นหมอกไปฮะทุกคนอันนี้ผมเดานะน่าจะเป็นปลาหมอกกระบวนท่าที่1หรือเปล่าไม่แน่ใจนะมันชื่อว่าเมคาเลื่อนนภาทุกคนนี่ผมไม่แน่ใจ ผมจะยังไม่ confirm เหมือนกันว่ามันชื่อกระบวนท่าที่1นะมาฮะกระบวนท่าที่3ก็คือหมอกแปดทิศ อันนี้คือกระบวนท่าที่อันนี้เป็นปลาหมอกกระบวนท่าที่2นะทุกคนหมอกแปดทิศนะโอเคมารวมมันก่อนรวมมันก่อนมารวมเลย จากนั้นก็ปลาหมอกกระบวนท่าที่2หมอกแปดทิศ นี่ฮะเป็นการยิงคลื่นหมอกไปข้างหน้าต่อเนื่อง8ครั้งนะทุกคนเป็นการสร้างความเสียหายระยะไกลด้วยไง ถือว่าสวยนะทุกคนท้องฟ้าแขวนนี่ไงเดี๋ยวเราทำการไปสู้เกียร์โกะดีกว่าทุกคนแต่เรามาดู skill สุดท้ายก่อนแล้วกันนะปลาหมอกว่าท่าที่5ทะเลหมอก บืบมาแล้วไงแล้วปลาหมอกว่าท่าที่7หมอกลวง พุ่งไปตี วับชวับโอเคจากนั้นให้ร่างแยกโจมตีให้ทุกคน นี่ไงร่างแยกพุ่งมาฟันเรียบร้อยทุกคนสวยงามนะเป็นไงถือว่าสวยงามทุกคนท่านี้นะ บอกเลยนะว่าท่านี้เนี่ยมันทำให้เราหายตัวทุกคนจะมองลำบากมากเลยนะถ้าเราเกิดว่าเราไม่ใช้ shift lock เนี่ยคือจะเล็งยากมากไงหายตัวนี่คือมันมาเห็นเรานะนี่คนมันมาเห็นเราแต่ว่าถ้าเราใช้หมอกลวงแล้วก็ นี่ไงล่ะหมอกลวง แล้วมันราชการเลยร่างเงาเนี่ยคนมันจะพุ่งไปตามแบบมันจะมีคล้ายๆพลังของคลื่นหมอกอยู่ที่ไอตัวมอนอะ เป็นวงกลมสีฟ้าๆทุกคนแล้วมันจะทำการไปตีตามที่มันมีนะถือว่าเป็นท่าที่ดีมากทุกคนบอกตรงนะโอเคนะทุกคน ปราณหมอกวันที่7เหมาะล่วงพุ่งไปผมบอกผมขอแนะนำนะให้ใช้คู่กับปาน ให้ใช้คู่กับกระบวนท่าที่1นี่ไงให้แนะนำใช้กับกระบวนท่าที่1นะทุกคนมันจะเพิ่มความเร็วในการพุ่งไปล็อกเป้าศัตรูนะโอเคมาทำการไปสู้เกียร์โกะดีกว่าทุกคนผมคิดว่าเกียร์โกะเนี่ยน่าจะถือว่าเป็นบอสที่ยากนะขนาดในคอมผมยังสู้แล้วยังยากเลยไงโอเคมาเกียร์โกะทำการใช้ท่าบินดีกว่ามาเที่ยวหมอฮะ นี่เลยเฮ้ยสวยนะเนี่ยผมบอกเลย สวยมากฮะผมบอกตรงโอเคมาเกียร์โกะ ฉันมาหานายแล้วนายนี่ไม่ได้ทำฉันมาแสบมากเลยนะ มาปลาหมองว่าที่ห้าทะเลมอ ไปก่อนเลยแล้วก็มืดมนเลยไง เนี่ยมันวับหนีละ ฮะตีเกียร์โกะไปก่อนนะแล้วก็ปลาหมอวันท่าที่เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะขี้เกียจดูละโหโดนหายวาลีอะทุกคนโหแหลกมากโอ้มองอะไรไม่เห็นเลยตัวเรามันหายตัว หายตัวเป็นจุดบอดของเรานะเพราะว่าเรามองตัวเองไม่ค่อยเห็นโอ้ตัวหายนั้นโลวาลีแล้วเหมือนในเรื่องเลย โอเคไปตีตัวบอมไป มาเลยเกียร์โกะ เข้าหายแล้วเหรอ โอเคแล้วก็นี่เลยไงไอ้อะไรนะดูพันทิปก่อนไอ้ปลาสายหมอแปดที่ก็บอกให้สองตัวหายนรวารีแล้วโอ้โหโอ้โห ไม่ได้ละไม่ได้ละ ผมอยากให้ปานเสียงมาจริงๆเลยผมชอบปานเสียงว่ะแล้วผมก็จะตายแล้วเนี่ย เรียบร้อยฮะโอเคทุกคนคราวนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฮะสวัสดีครับขอบคุณที่ชมของผมใครอยากเห็นกระบวนท่าอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะคนผมก็จะมีปานหินผาทุกคนปานความรักแล้วก็ปานวายุแล้วก็ปานสัตว์ป่านะทุกคนแต่ว่าปานวายุเนี่ยผมรีวิวไปแล้วเนาะถ้าอยากเห็นปานไฟหรือว่าปานสายฟ้าอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะคนโอเคทุกคนงั้นขอลาไปก่อนแล้วกันฮะช่วงมาหายตัว